สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BEVER No Way นะคะ ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งไว้ด้วยนะคะ วันนี้จะมีความสนุกรูปแบบไหนมาส่งไปรับฟังกันได้เลยค่ะ รุ่งเช้าวันถัดมาแสงแดดยามสายส่องลอดผ้าม่านโปร่งแสงเข้ามาภายในห้องเล็กด้านในของร้านน้ำชากลิ่นหอมอ่อนของชาอบแห้งยังคงลอยค้างในอากาศแต่บัดนี้กลับผสานด้วยกลิ่นอายของคืนที่ผ่านมาความรู้สึกที่ไม่อาจอธิบายเป็นถ้อยคำขวัญนั่งอยู่บนฟูกเรียบข้างโต๊ะเตี้ยกำลังจัดเก็บผ้าห่มและเสื้อคลุมอย่างเงียบงันรอยแดงบางจางๆบนต้นคอเขาซ่อนอยู่ใต้สาบเสื้อใหม่ที่สวมไว้เรียบร้อยแล้วดวงตาเขาดูอ่อนลงทว่าหนักแน่นขึ้นกว่าทุกวันเหมือนผ่านการตัดสินใจบางอย่าง ประตูไม้ด้านข้างแง้มออกเบาๆคุณชายพิสารในชุดใหม่สะอาดสะอ้านก้าวเข้ามาโดยไม่ได้กล่าวคำใดเขายืนมองขวัญเงียบๆอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเดินเข้ามานั่งข้างๆโดยไม่ต้องเชิญ นอนหลับดีหรือไม่เขาถามเสียงเบาน้ำเสียงแฝงความห่วงใยแม้จะเอ่ยเรียบ ขวัญพยักหน้าเล็กน้อยขอรับหลับสนิทดี พิสารยกยิ้มเพียงนิดก่อนจะทอดสายตาออกไปทางหน้าต่างเจ้าจะว่ายังไงหากข้าจะมาที่นี่บ่อยขึ้นกว่าเดิมไม่ใช่เพื่อชาเพียงอย่างเดียว ขวัญชะงักไปเล็กน้อยก่อนเอ่ยตอบช้าๆข้ายินดีตราบเท่าที่ท่านไม่รู้สึกลำบากใจ ข้าลำบากใจเสียยิ่งกว่าหากต้องกลับไปนั่งฟังแม่ข้าเอ่ยเรื่องหญิงสาวเหล่านั้นอีกพิสารหันกลับมามองขวัญแต่ตราบใดที่เจ้ายังอยู่ตรงนี้ข้าก็จะยังมีที่ให้ใจข้าได้หยุดพัก ก่อนที่ความเงียบจะนานเกินไปเสียงฝีเท้าเร่งรีบของสาวใช้ก็ดังขึ้นจากนอกประตูพร้อมเสียงเรียกที่บ่งชัดถึงความตื่นตระหนก คุณชายเจ้ากะคุณหญิงแม่ให้มาตามกลับเรือนด่วนเจ้ากะท่านกำลังจะออกจากตำหนักเพื่อเสวนากับพระนางเจ้าที่วังหลวงหากท่านยังไม่กลับท่านหญิงจะโมโหแน่เจ้าคะ พิสารถอนหายใจยาวสีหน้าแปรเปลี่ยนเป็นเคร่งเครียดขึ้นเล็กน้อยเขาหันมาหาขวัญอีกครั้งข้าคงต้องไปแต่คืนนี้ข้าจะกลับมา ขวัญเพียงพยักหน้ารับเบาๆไม่เอ่ยถ้อยคำใดเพิ่มเติมณเรือนใหญ่ของตระกูลพิสารกลับมาทันเวลาที่คุณหญิงแม่ของเขากำลังจัดเตรียมข้าวของเพื่อออกเดินทางไปวังหลวงสีหน้าท่านหญิงดูไม่พอใจนักที่ลูกชายกลับมาอย่างเฉียดฉิว นี่เจ้าคิดว่าข้าจะอดทนรอไปถึงเมื่อไร เสียงของคุณหญิงแม่ก้องกังวานอย่างมีอำนาจในห้องโถงใหญ่แม่ของเจ้าสีจันทร์จะมาถึงเรือนในอีกไม่กี่วันเจ้ายังจะออกไปเพ่นพ่านไม่รู้จักหน้าที่อยู่อีกหรือ พิสารยืนนิ่งอยู่หน้าเสาใหญ่มือไพล่หลังท่าทางไม่เกรงกลัวลูกเพียงไปจิบชาที่ร้านประจำเท่านั้นขอรับมิได้ไปที่ใดที่ท่านควรเป็นห่วง แล้วเจ้าจะอธิบายรอยยิ้มเจ้าบ่าวที่ติดหน้ากลับมาได้อย่างไรล่ะ ท่านหญิงจ้องเขม็งด้วยแววตาคมกริบอย่าคิดว่าแม่มองไม่ออกนะพิสารว่าเจ้ากำลังหลงสิ่งใดอยู่ พิสารนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจเบาๆท่านแม่หากลูกจะขอชะลอการพบเจ้าสีจันทร์ออกไปอีกสักระยะ ไม่มีวันเสียงตัดบทนั้นเฉียบขาดแม่วางแผนนี้ไว้เรียบร้อยแล้วพระยาศรีสมบัติเขาก็รอคำตอบของเจ้ามานานหากเจ้าทำให้เขาต้องขายหน้าเพราะลูกชายแม่หลงคณิกาแม้แต่คนเดียวแม่จะเป็นฝ่ายจัดการเอง คำสุดท้ายฟังดูเยียบเย็นจนแม้แต่สาวใช้ที่เดินผ่านยังสะดุ้งคุณหญิงหันหลังกลับด้วยท่าทีสง่างามทิ้งให้พิสารยืนอยู่เพียงลำพัง เขากำมือแน่นสีหน้าเคร่งเครียดกว่าเคยความขัดแย้งในใจเริ่มทวีขึ้นเขาเคยเชื่อว่าตนรับมือกับทุกอย่างได้แต่ยิ่งได้รู้จักขวัญยิ่งยากที่จะหักใจ ขณะเดียวกันที่ร้านน้ำชาขวัญกำลังเตรียมวัตถุดิบสำหรับชาในช่วงบ่ายอย่างตั้งใจแม้ใจจะยังสั่นไหวจากเรื่องเมื่อคืนแต่เขาก็พยายามวางสีหน้าให้สงบที่สุด ประตูไม้เลื่อนเปิดออกอีกครั้งหนึ่งในสาวใช้ประจำร้านเดินเข้ามาด้วยใบหน้าหนักใจ ขวัญแม่เจ้ากลับมาจากบ้านนอกแล้วนะข้าเห็นนางยืนหน้าร้านจ้องเข้ามา ขวัญชะงักหัวใจตกวูบในทันทีเขาพึมพำเบาๆแม่ ประตูเลื่อนเปิดชัดขึ้นพร้อมร่างของหญิงวัยกลางคนที่ยืนกระดอกด้วยสีหน้าบูดบึ้งดวงตาของนางจ้องเขม็งราวกับรู้ความลับที่เขาเก็บไว้ ขวัญตามข้ามาเดี๋ยวนี้เสียงเข้มของแม่ดังลั่นไปทั่วร้าน ขวัญจำต้องวางถาดชาในมือลงก่อนเดินตามออกไปด้านหลังร้านสายตาของลูกจ้างคนอื่นๆลอบมองตามด้วยความสงสัย หลังร้านแม่ของเขายืนกระดกมือข้างหนึ่งถือพัดไม้ไผ่เก่าๆข้าได้ยินข่าวลือจากในตลาดว่าเอ็งไปติดพันคุณชายจริงหรือไม่ ขวัญหลบตาเงียบงันแต่เพียงความเงียบก็ตอบคำถามนั้นหมดสิ้นแล้ว เอ็งกล้าทำให้ข้าอับอายได้ถึงเพียงนี้หรือขวัญข้าสอนเอ็งมายังไงฮึหึหากเอ็งยังไม่เลิกยุ่งกับคนสูงศักดิ์อย่างเขาข้าจะไล่เอ็งออกจากร้านนี้ให้ไปหากินเอาเองเลยคอยดู เสียงตะคอกนั้นเจ็บแสบเหมือนฟาดลงกลางอกขวัญหลุบตาต่ำมือกำชายเสื้อแน่นน้ำตาที่เขาพยายามกลั้นไหลเอ่อขึ้นมาอย่างห้ามไม่อยู่ ขณะที่บรรยากาศเคร่งเครียดจนแทบหายใจไม่ออกเสียงเรียกหนึ่งก็ดังขึ้นจากหน้าร้าน ขวัญอยู่หรือไม่ เสียงนั้นชัดเจนและคุ้นเคยคุณชายพิสารกลับมาเร็วกว่าที่สัญญาไว้ เสียงของคุณชายพิสารยังไม่ทันจางหายดีขวัญก็สะดุ้งเงยหน้าดวงตายังแดงก่ำอยู่จากการเผชิญหน้ากับแม่แม่ของเขาชะงักไปครู่หนึ่งเมื่อได้ยินเสียงนั้นก่อนจะจ้องเขาเขม็ง อย่าบอกนะว่าเอ็งให้เขามาที่นี่อีกแล้ว ขวัญไม่ตอบแต่เพียงเสี้ยววินาทีร่างของพิสารก็ปรากฏขึ้นที่มุมทางเดินเขาหยุดเท้าทันทีเมื่อเห็นภาพตรงหน้าขวัญยืนอยู่ตรงกลางระหว่างเขากับหญิงชราที่น่าจะเป็นแม่ของขวัญใบหน้าทั้งคู่เคร่งเครียด ท่านขวัญรีบถลันเข้าไปขวางระหว่างสองคนดวงตาตื่นตระหนกท่านอย่าเพิ่งเข้าใกล้ แต่พิสารก้าวเข้ามาอย่างสง่างามแววตานิ่งสงบร่างสูงยืนนิ่งอยู่ตรงหน้าทั้งสองคนก่อนจะประสานมือไว้อย่างสุภาพกับแม่ของขวัญ ข้าคือพิสารขอรับเป็นเพียงผู้แวะเวียนมาจิบชาที่ร้านนี้บ่อยๆหากมีสิ่งใดที่ทำให้แม่นางไม่สบายใจข้าต้องขออภัยด้วยใจจริง แม่ของขวัญเบิกตากว้างไม่คาดคิดว่าชายตรงหน้าจะกล่าวด้วยความอ่อนน้อมเช่นนั้น นางกัดริมฝีปากก่อนจะเอ่ยเสียงต่ำปนเยาะ ท่านมาอยู่ในวังวนของชาวร้านชาเช่นข้าก็อย่าหวังเลยว่าจะได้อะไรดีๆกลับไป ขวัญมันยังไม่รู้จักโลกภายนอกดีพออย่าทำให้มันหลงไปมากกว่านี้เลยเจ้ากะ พิสารยังคงสงบนิ่งหากข้าจะหลงก็คงเป็นเพราะเจ้าตัวนั้นมีค่าพอให้ข้าหลง แม่ของขวัญชะงักไปเล็กน้อยก่อนแค่นเสียงหัวเราะเอ็งคิดว่าข้าส่งลูกข้ามาให้เอ็งนอนกอดเล่นหรือไงข้าส่งขวัญมาให้ทำงานรับแขกแลกเงินกลับมาเลี้ยงครอบครัว ไม่ใช่ให้มาเฝ้าคุณชายจนลืมหน้าที่ ขวัญหน้าซีดเผือดทันทีสายตาเต็มไปด้วยความอับอายและเจ็บปวดแม่ พิสารที่ยืนฟังอยู่ก็เริ่มเปลี่ยนสีหน้าอย่างชัดเจนแววตาที่เคยสุขุมเริ่มเย็นเยียบน้ำเสียงก็แข็งกร้าวขึ้น ถ้าเช่นนั้นข้าขอซื้อเวลาทั้งหมดของขวัญ แม่ของขวัญเบิกตากว้างว่าอย่างไรนะ เวลาทั้งหมดของเขาเช้ากลางวันค่ำคืนทุกชั่วโมงที่เขาจะต้องอยู่ที่นี่ข้าจะจ่ายพิสารเอ่ยอย่างชัดถ้อยชัดคำน้ำเสียงมั่นคงและกดดันแลกกับการที่เขาจะไม่ต้องรับแขกผู้ใดอีกนอกจากข้าเพียงคนเดียว ขวัญเบิกตากว้างดวงตาสั่นไหวเขาไม่คิดว่าคุณชายจะเอ่ยคำพูดเช่นนั้นออกมาต่อหน้าแม่ แม่ของขวัญกำพัดแน่นสีหน้าผสมทั้งโกรธอับอายและลังเลแต่ท้ายที่สุดนางก็แค่นเสียงเบาๆก่อนหันหลังกลับไปโดยไม่พูดอะไรอีก พิสารเดินเข้ามาใกล้ขวัญเงียบๆใช้มือแตะบ่าเบาๆตั้งแต่วันนี้จะไม่ต้องรับคำสั่งใครอีกแล้วนอกจากใจของเจ้าเอง ขวัญมองใบหน้าของคุณชายใจที่เคยสั่นเพราะความกลัวค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นอบอุ่นทั้งกล้าทั้งอ่อนแรงในคราวเดียวกัน หลังเหตุการณ์ตึงเครียดจบลงขวัญยังยืนนิ่งอยู่ตรงที่เดิมแสงแดดยามสายสาดผ่านช่องหน้าต่างไม้ระแนงเข้ามาเป็นลำสีทองอ่อนแต่ขอบแก้มที่ยังแดงอยู่ของเขาขวัญสูดลมหายใจเข้าลึกๆพยายามจะเรียกสติกลับคืนมามือที่สั่นอยู่ค่อยๆทิ้งลงข้างตัว พิสารยังคงยืนเคียงอยู่ไม่ห่างเขาไม่เอ่ยคำใดเพียงแต่มองใบหน้าที่เต็มไปด้วยความอัดอั้นของคนตรงหน้ารอให้ขวัญเป็นฝ่ายเอ่ยก่อน ท่านไม่ควรพูดแบบนั้นกับแม่ข้าเลยนะขวัญพูดเสียงเบาดวงตายังไม่กล้าสบ ข้ารู้พิสารตอบเรียบๆแต่ข้าทนเห็นเจ้าโดนบีบบังคับไม่ได้ ขวัญเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะเงยหน้าขึ้นสบสายตากับคุณชายเป็นครั้งแรกหลังจากเรื่องทั้งหมดในนั้นเต็มไปด้วยคำถามมากมายแต่เขาเลือกถามแค่เพียงหนึ่ง แล้วท่านจะทำยังไงต่อไป พิสารยิ้มบางข้าจะพาเจ้าไปที่เรือน ไปที่เรือน ใช่ในฐานะผู้ที่ข้าให้ความไว้ใจและให้เจ้ามีชีวิตที่ไม่ต้องหลบสายตาใครอีก ขวัญนิ่งงันสองมือกำเข้าหากันแน่นความลังเลฉายชัดบนใบหน้าแต่สุดท้ายเขาก็พยักหน้าเบาๆเมื่อกลับถึงเรือนใหญ่แม่ของพิสารกำลังนั่งอยู่ในศาลาด้านในใบหน้าเคร่งขรึมไม่เปลี่ยนไปจากเดิมแม้แต่น้อยทันทีที่เห็นบุตรชายเดินเข้ามาพร้อมชายหนุ่มแปลกหน้านางก็ยกมือขึ้นหยุดทันที นี่มันอะไรกันพิสาร พิสารหยุดเดินตอบกลับอย่างหนักแน่นนี่คือขวัญแม่จะต้องยอมรับเขา เจ้าพาเด็กจากโรงน้ำชาเข้าบ้านเรืองศักดิ์อย่างนั้นหรือ เสียงของนางดุดันจนขวัญเผลอถอยหลังหนึ่งก้าว เขาไม่ใช่แค่เด็กจากโรงน้ำชาเขาเป็นคนที่ข้าต้องการให้มีที่ในชีวิตของข้าพิสารเอ่ยชัดถ้อยชัดคำแม่เขากำพัดแน่นขึ้นอีกดวงตะววับข้าไม่ยอมรับใครที่ต่ำต้อยไร้ชื่อเสียงเข้ามาเหยียบเรือนนี้เด็ดขาดหากเจ้ายังยืนยันจะทำข้าจะถือว่าเจ้าขัดคำสั่งผู้เป็นแม่ ขวัญยืนตัวแข็งเขาไม่คาดว่าจะต้องเผชิญหน้ากับการปฏิเสธเช่นนี้อีกครั้งแต่เขากลับรู้สึกมั่นคง เพราะมือของพิสารกุมมือเขาไว้แน่น แม่จะยอมรับหรือไม่ข้าจะรับผิดชอบเรื่องนี้ทั้งหมดเองเสียงของพิสารเด็ดขาดยิ่งกว่าครั้งใด แม่ของเขานิ่งไปครู่หนึ่งสีหน้าเริ่มเปลี่ยนจากโกรธเป็นผิดหวังและสุดท้ายก็เพียงเอ่ยเย็นชา งั้นเจ้าก็รับผลของมันด้วยตัวเอง นางหันหลังเดินเข้าด้านในไปทันทีทิ้งความเงียบไว้กลางเรือน ขวัญหันมามองคุณชายด้วยสายตาทั้งสับสนทั้งรู้สึกผิด ข้าทำให้ท่านผิดใจกับแม่ พิสารส่ายหน้าเบาๆไม่ใช่เจ้าข้าต่างหากที่เลือกจะเดินมาถึงจุดนี้ หลังเหตุการณ์ที่เรือนใหญ่พิสารพาขวัญเดินลึกเข้ามาในเรือนอีกส่วนหนึ่งที่เงียบสงบเป็นห้องพักที่เขาจัดเตรียมไว้ให้เป็นการเฉพาะด้านในมีเพียงเสื่อปูสะอาดผ้าม่านบางพัดไหวด้วยสายลมและแจกันดอกไม้สดตั้งอยู่ริมหน้าต่าง ขวัญกวาดตามองไปรอบห้องสีหน้าเต็มไปด้วยความประหลาดใจและคนประหม่าท่านให้ข้าอยู่ที่นี่หรือ เจ้าเป็นแขกของเรือนนี้พิสารตอบและข้าไม่ให้เจ้าเป็นแค่แขกธรรมดาด้วย ขวัญชะงักใจเต้นแรงเมื่อพิสารเดินเข้ามาใกล้ชายหนุ่มผู้สูงศักดิ์มองหน้าเขาอย่างจริงจังสายตาที่ไม่ต้องการคำอธิบาย เจ้ายังมีทางเลือกอยู่นะขวัญหากเจ้าต้องการกลับไปข้าจะไม่ห้าม ขวัญส่ายหน้าข้าไม่กลัวอะไรแล้วที่กลัวคือการต้องกลับไปใช้ชีวิตที่ไร้ค่าอีกครั้ง พิสารยิ้มบางๆก่อนเอื้อมมือไปแตะมือของขวัญเบาๆถ้าอย่างนั้นข้าจะขอให้เจ้ามีชีวิตที่มีความหมายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ทั้งสองคนยืนอยู่ใกล้กันโดยไม่มีคำพูดใดๆต่อจากนั้นเสียงลมหายใจค่อยๆประสานกันอีกครั้งความอบอุ่นแผ่ซ่านจากปลายนิ้วสู่หัวใจ เวลาในเรือนเหมือนหยุดนิ่งขวัญปล่อยให้ตัวเองเอนลงกับอกของพิสารราวกับว่าที่ตรงนี้คือที่ที่เขาควรอยู่มาแต่แรก หลังจากนั้นหลายวันผ่านไปทั้งสองใช้ชีวิตเรียบง่ายร่วมกันภายในเรือนขวัญเรียนรู้วิธีเดินในเขตเรือนอย่างสำรวมพิสารจัดครูมาสอนอ่านเขียนให้เขาในห้องหนังสือทุกเช้าบ่าวในเรือนเริ่มมองขวัญด้วยแววตาเปลี่ยนไปจากเย็นชาเป็นอบอุ่นขึ้นทีละน้อย แม้จะไม่มีคำพูดว่ารักเอ่ยออกมาอย่างชัดเจนแต่ทุกสายตาทุกสัมผัสและการกระทำล้วนบอกชัดเจนกว่าคำใดๆและแล้วข่าวลือก็เริ่มกระจายจากเรือนใหญ่ไปสู่ตลาดนอกเมืองว่าคุณชายเรืองศักดิ์ผู้ทรงอำนาจพาใครบางคนมาอยู่ร่วมเรือนและผู้นั้นไม่ใช่หญิงงามหากเป็นชายหนุ่มจากโรงน้ำชา เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆพร้อมสายตาจับจ้อง เมื่อข่าวลือแพร่สะพัดไปถึงหูคุณหญิงแม่ของพิสาร นางถึงกับขบกรามแน่นสีหน้าเครียดจัดจนบ่าวไม่กล้าแม้แต่จะสบตา พวกเจ้าไปบอกหัวหน้าบ่าวให้ลดเบี้ยข้าวของขวัญครึ่งหนึ่งและอย่าให้มันเฉียดเข้าเรือนในเวลากลางวันเด็ดขาดเสียงของนางกร้าวกระด้าง แต่คุณชายบ่าวคนหนึ่งเผลอท้วงขึ้นมาก่อนจะถูกสายตากรีดเฉือนของคุณหญิงจ้องจนต้องก้มหน้าลง ไม่ต้องให้เขารู้ข้าอยากเห็นว่าเจ้าคนต่ำต้อยนั่นจะอยู่ได้กี่วันโดยไม่มีอำนาจของพิสารคอยหนุน และในค่ำคืนหนึ่งเมื่อแสงตะเกียงเริ่มริบหรี่ลงมีเสียงรถม้าหรูจอดลงหน้าประตูเรือน บ่าวรีบวิ่งมาแจ้งข่าวกับพิสารคุณชายเจ้ากะท่านชายวศินจากเรือนใหญ่ส่งคนมาขอพบเจ้าค่ะ พิสารหรี่ตาแววตาเปลี่ยนไปเล็กน้อย บอกเขาให้รอที่ศาลาข้าจะไปพบเดี๋ยวนี้ รุ่งเช้าในวันถัดมาขวัญลุกขึ้นแต่เช้าตรู่เช่นเคยเขาเตรียมตัวออกไปเรียนหนังสือตามที่พิสารจัดไว้ให้แต่เมื่อเดินผ่านเรือนกลางที่เคยมีบ่าวคอยทักทายกลับพบเพียงความว่างเปล่าไม่มีสำรับอาหารไม่มีใครเหลียวแล เจ้าขวัญเสียงกระซิบของบ่าวสาวคนหนึ่งดังขึ้นเบาๆจากเงามุมเสาเจ้าระวังตัวเถิดคุณหญิงแม่ทรงไม่พอใจเอานัก ขวัญใจเต้นแรงเขารู้ได้ทันทีว่าอำนาจในเรือนนี้ไม่ใช่มีเพียงคุณชายเพียงคนเดียวและตนเองกำลังถูกจับตามอง ตลอดทั้งวันขวัญถูกการไม่ให้เข้าเรือนหลักได้ยินคำประชดประชันจากบ่าวบางคนและเมื่อถึงเวลาอาหารก็ได้รับเพียงข้าวเปล่ากับน้ำอุ่นจืดชืด กระนั้นเขาก็ไม่ปริปากบ่นเขายังคงนั่งเรียนนิ่งๆฟังครูด้วยความตั้งใจท่ามกลางความกดดันที่ก่อขึ้นรอบตัว เมื่อพิสารกลับจากงานในเมืองเขาก็รีบตรงมายังห้องของขวัญทันทีสีหน้าขวัญซีดเซียวเล็กน้อยแต่พยายามฝืนยิ้ม ขวัญเจ้าไม่กินอะไรเลยหรือ ข้าได้ข้าวแล้วขอรับเพียงแค่ไม่ค่อยหิว พิสารหรี่ตามองสีหน้าเคร่งขึ้นทันทีเขาเรียกบ่าวมาถามแต่ไม่มีผู้ใดยอมพูดความจริงกระทั่งเขาเดินตรงไปยังเรือนแม่ของตน คุณแม่เสียงเรียกนั้นไม่ดังนักแต่หนักแน่น คุณหญิงเงยหน้าขึ้นจากพัดใบตองสายตาเฉียบคมสบกับลูกชายเจ้ามีธุระอันใด ข้าอยากทราบว่าเหตุใดขวัญจึงถูกลดเบี้ยข้าวและถูกกันจากเรือน เจ้านั่นหรือ มันไม่ใช่คนของเรือนนี้มันก็สมควรแล้วที่จะรู้จักที่ต่ำที่สูง นางกล่าวเรียบๆแต่เต็มไปด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน พิสารขบกรามแน่นเขาคือคนของข้า คุณหญิงปลายตามองลูกชายก่อนจะหันไปสั่งบ่าวข้างตัวด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบเรียกมันมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ข้าจะสั่งสอนให้รู้เสียบ้างว่าที่นี่ใครเป็นใหญ่ ขวัญถูกพาตัวมาที่ลานกว้างกลางเรือนเสียงกระซิบเริ่มแพร่ไปทั่วจากบ่าวที่แอบมองอยู่ ข้าให้เจ้ามาอยู่ที่นี่เพื่อทำงานไม่ใช่มายั่วยวนลูกชายข้า คุณหญิงตวาดเสียงลั่นก่อนจะเอ่ยสั่งกับหัวหน้าบ่าวลงโทษมันเสียให้เข็ดเคี่ยนสิบทีอย่าให้เหลือดี ขวัญยืนนิ่งใบหน้าไม่แสดงความหวาดกลัวแม้แต่น้อยเขาหลุบตามองพื้นอย่างสงบราวกับยอมรับชะตากรรม เสียงหวดของไม้เรียวฟาดลงบนหลังดังก้องทั่วลานเสียงบ่าวที่ยืนอยู่รอบๆพากันหลบสายตาด้วยความอึดอัดใจ ไม่นานนักพิสารก็ปรากฏตัวขึ้นเขาเดินเข้ามาอย่างดุดันผลักบ่าวที่ถือไม้เรียวออกจากทาง พอ ถ้าแม่ยังคิดว่าข้านี่ไร้ค่าก็ลงโทษข้าเสียเถิดแต่ห้ามแตะต้องเขาอีก คุณหญิงลุกขึ้นยืนเต็มความสูงสายตาแข็งกร้าวเจ้าเลือกรักคนต่ำต้อยคนหนึ่งเหนือข้าเองหรือ พิสารไม่ตอบแต่เดินเข้าหาขวัญย่อตัวลงกอดอีกฝ่ายไว้แน่นกลางลานเรือนต่อหน้าทุกสายตา ขวัญก้มหน้าลงน้ำตาไหลอาบแก้ม หลังเหตุการณ์วันนั้นขวัญต้องนอนพักอยู่ในเรือนเล็กหลังเดิมที่พิสารจัดไว้ให้รอยเคี่ยนบนแผ่นหลังยังเจ็บแสบและบวมแดงแต่เขากลับไม่ออกปากโอดครวญเลยสักคำ พิสารนั่งอยู่ข้างเตียงมือของเขาค่อยๆชุบน้ำเย็นในขันเงินและวางผ้าประคบแผลให้อย่างเบามือทุกครั้งที่ขวัญเผลอขมวดคิ้วเขาจะหยุดและลูบหลังอีกฝ่ายอย่างอ่อนโยน เจ้าจะไม่ต้องเผชิญอะไรแบบนี้อีกข้าสัญญาเสียงของพิสารเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสำนึกผิด ขวัญยิ้มจางๆแม้จะยังมีน้ำตาซึมอยู่ที่หางตาเขาพึมพำเบาๆว่าข้าไม่โกรธคุณชายเลยขอรับข้าแค่ไม่อยากให้ท่านลำบากเพราะข้า พิสารจับมือขวัญแน่นขึ้นอย่าพูดแบบนั้นอีกข้ามีแรงพอจะปกป้องเจ้าข้าจะทำให้ทุกคนยอมรับในตัวเจ้าให้ได้ เย็นวันนั้นเองข่าวลือในเรือนเริ่มกระจายออกไปอย่างรวดเร็วว่าคุณชายพิสารถึงขั้นคุกเข่ากอดขวัญกลางลาน จับตาดูทุกฝีก้าวของเด็กคนนั้นให้ดีข้าจะไม่ยอมให้เขาแทรกแซงตระกูลของเราได้ง่ายๆและเพียงไม่กี่วันต่อมาคำสั่งลับก็ถูกส่งต่ออย่างแนบเนียนขวัญถูกบ่าวบางคนกลั่นแกล้งอย่างต่อเนื่องทั้งอาหารที่ถูกสลับจนเสียอากาศที่ในเรือนเล็กหนาวเย็นจงใจไม่ให้ผ้าห่มและยากำลังที่แอบถูกปนเปื้อน ร่างกายที่ยังไม่หายดีกลับทรุดหนักลงทุกวันจนกระทั่งเช้าวันหนึ่งขวัญล้มลงหมดสติกลางลานเรือนขณะกำลังเดินกลับจากห้องเรียน เสียงตะโกนของเด็กในครัวทำให้พิสารวิ่งหน้าตื่นออกมาเขารีบอุ้มขวัญที่ตัวร้อนจัดและแทบไม่รู้สึกตัวกลับไปยังเรือนพักทันที ไปตามหมอไปเดี๋ยวนี้ พิสารสั่งเสียงดังดวงตาแดงก่ำด้วยความโกรธและตกใจ ขวัญนอนสมด้วยไข้สูงถึงสองวันเต็มพิสารไม่ยอมห่างแม้แต่ชั่วครู่เขาเช็ดตัวป้อนยาและเฝ้าดูการเต้นของชีพจรทุกระยะขณะที่ในใจเต็มไปด้วยคำถามว่าใครกันที่กล้าทำกับขวัญถึงเพียงนี้ ในที่สุดหมอก็พูดขึ้นว่าหากมาช้ากว่านี้อีกนิดเกรงว่าเขาคงไม่รอดเจ้าค่ะ ดวงตาของพิสารแข็งกร้าวขึ้นในทันทีเขาหันไปหาหัวหน้าบ่าวประจำเรือนและเอ่ยเสียงนิ่งแต่ทรงพลัง ไปเรียนแม่ของข้าว่าข้ารู้แล้วทุกอย่างและข้าจะไม่ยอมให้ใครแตะต้องเขาอีกแม้แต่นิดเดียว แม้ทางข้างหน้าจะยังยาวไกลและเต็มไปด้วยขวากหนามแต่ทั้งสองก็เลือกที่จะเดินเคียงกันไปโดยไม่เหลียวหลังกลับ ภายใต้แสงจันทร์ในค่ำคืนนั้นขวัญมองขึ้นฟ้าอย่างเงียบงันก่อนจะเอ่ยเสียงแผ่วเบาหากวันหนึ่งข้าสามารถยืนเคียงข้างท่านได้อย่างไม่ต้องหลบซ่อนก็คงดีไม่น้อย เมื่อขวัญหลับไปด้วยยาขับพิษพิสารก็ลุกขึ้นเดินไปยังมุมลับของเรือนเขาคลี่แผนที่ออกบนโต๊ะไม้เก่าและจดหมายฉบับหนึ่งซึ่งเขียนถึงเพื่อนเก่าที่ชายแดน หากเจ้าพร้อมข้าจะพาเจ้าไปจากที่นี่เขาพึมพำกับตนเองมือจรดปากกาอย่างมุ่งมั่น เขาวางแผนทุกอย่างไว้แล้วทั้งเส้นทางออกจากเมืองการหลีกเลี่ยงสายตาของคนในเรือนและที่พักพิงที่ปลอดภัยหากการอยู่ตรงนี้คือการปล่อยให้ขวัญตายช้าๆเขายอมเป็นทิ้งทุกสิ่งดีกว่าเห็นคนที่รักต้องทรมานอีกวันเดียว แผ่นดินนี้กว้างใหญ่แต่หัวใจของเขามีเพียงที่สำหรับขวัญ คืนต่อมาขวัญยังคงนอนสมอยู่ใต้ผ้าห่มหนาเสียงลมหายใจแผ่วเบาและแรงสั่นไหวของร่างกายบ่งบอกถึงความอ่อนแรงที่ยังไม่คลายพิสารนั่งเฝ้าเงียบๆโดยไม่ละสายตามือของเขากุมมือขวัญไว้แน่นราวกับกลัวว่าจะสูญเสียอีกฝ่ายไปอีกครั้ง เมื่อเห็นว่าขวัญยังคงหลับสนิทเขาจึงลุกขึ้นอย่างเงียบเชียบค่อยๆย่องออกจากห้องแล้วเดินตรงไปยังโรงครัวด้านหลังซึ่งเขาได้วางของบางอย่างไว้ตั้งแต่กลางวัน เขาหยิบห่อผ้าเก่าที่ม้วนไว้แน่นภายในบรรจุเงินหนังสือเดินทางปลอมและของจำเป็นสำหรับการเดินทางก่อนจะเดินไปหยุดตรงหน้าต้นจามจุรีเก่าจุดที่เขาและขวัญเคยนั่งสนทนาเมื่อแรกเจอกัน พิสารทอดสายตามองขึ้นฟ้าเสียงลมพัดเบาผสมกับเสียงใบไม้กระทบกันเขาสูดลมหายใจเข้าลึกและหลับตาแน่น เราจะอยู่ที่นี่ไม่ได้อีกแล้วจีนแผ่นดินใหญ่จะให้เราเริ่มต้นใหม่เขาพึมพำกับตัวเอง เขาวางแผนติดต่อกับพ่อค้าชาวจีนที่เคยช่วยครอบครัวมาก่อนหาทางลักลอบขึ้นเรือสินค้าที่จะออกจากท่าเรือทางใต้ในอีกสามวันข้างหน้าทุกอย่างต้องดำเนินอย่างเงียบเชียบและแนบเนียนที่สุด คืนนั้นเขาเขียนจดหมายถึงท่านพ่อในนามของบุตรที่หลบหนีพร้อมทั้งขออโหสิกรรมและแจ้งว่าจะไม่กลับมาอีกจนกว่าจะได้รับการยอมรับในสิ่งที่เขาเลือกเดิน รุ่งเช้าเขานั่งลงข้างเตียงขวัญอีกครั้งพลางจับมือที่ยังเย็นเฉียบไว้แน่นเขากระซิบชิดใบหูอีกฝ่ายอย่างแผ่วเบา ข้าไม่อาจอยู่เฉยได้อีกแล้วคืนพรุ่งนี้เราจะไปจากที่นี่ไปยังแผ่นดินที่ไม่มีใครแตะต้องเจ้าได้อีกข้าจะพาเจ้าไปในที่ที่เจ้าสมควรได้อยู่ไม่ใช่ในที่ที่ต้องหลบซ่อน ขวัญยังไม่รู้สึกตัวดีนักแต่ดวงตากระพริบช้าๆราวกับตอบรับความตั้งใจนั้นอย่างเงียบงัน คืนพรุ่งนี้คือคืนแห่งการหลบหนี โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์คอมเมนต์ไว้เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เจอกันคลิปหน้านะคะ